การรำมวยไทยของ นางสาวลาวัลย์กัญญาคำครับ
โอ้ย โลกเอ้ยบ่เที่ยงมันพันแปร อยู่ทุกเมื่อ มาเหลือใจเอาเหลือ เมื่อความตายมาหอดแล้วโอ้ยแนวนี้ กาสร้างเป็น เดละน้อย ละนาม แสนอะไร ในมือนี้กรณีเป็นตัวอย่าง ความตายมาพามังมาวางทิมปล่อยป่า ทำกาลาจากโลกนี้แม่คนดีมีชื่อว่า นางน้ำฝนกันยาคำดอกแม่ป่าได้มาเว้าว่าสู่ฟัง เพิ่นได้เนาอยู่ยัง บ้านหนองด่วนเด้อคุณแม่ ตำบลเมืองแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นี้ละท่านสังขารแท้ได้เปลี่ยนไป อายุ40 ปีบอกไว้ ถึงไว้บ่ท่านแก่แต่ว่ามีโลกไหลทำให้แม่นบ่ยัง น้ำตาพังน้ำดีอกสิเพ โอ้ยน้ำเพิ่น เกินบรรยายให้รู้รู้ตนแท้ละแม่เอ้ย บอกเคยเห็นในครั้งนี้รำมวยไทยอะไรแม่ นางสาวลาวันกัญญาคำคือลูกสาวแท้แท้มาลำให้สงสการ น่าสงสารแท้แท้ และเห็นพอสวมมงคล คนทั้งหลายตื่นตันใจน้ำตาไหล ดอกห้ำแก้ม เนียมไปเห็นภาพข้างหน้าโปรดเชิญมา อุ้ยเด้อแม่ ลูกสาวรำสวยแท้แท้วันนี้ให้แม่ชม คงสิสมใจแล้วอย่ามีแนว ได้มาห่วง ให้แม่ลวงขึ้นฟ้า ไปหน้าอย่าห่วงหลัง ให้แม่เนาอยู่อย่างถึงสวรรค์เดือสั้นสี อย่าได้มีทุกข์หอนประการแทว่าสิ่งใด ขอขอบใจ พี่น้องขอขอบคุณเด้อทุกฝ่าย เพื่อนอสมยืนสายลายเพียงพร้อมว่าสู่คนอสมน้ำฝนไปแล้วขออาลัย ให้น้ำมู เหลียวมองดูภาพสะท้อนสะอ่อนโอวาอีหลี ข้อความดีที่เคยสั่ง จงได้เป็นหนทางในน้ำเจ้าให้เข้าสู่ เปิดประตู สุคติเป็นที่ยังโอ้ยยังเจ้า สู่สวรรค์โอ้ยน้ำเจ้า สู่สวรรค์เดลน้อย ละนา ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมส่งสการอสมน้ำฝนกันยาคำในมือนี้ ขอขอบคุณค่ายมวยสอพวงทอง ขอขอบคุณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเมืองแก่และทุกท่าน ที่มาให้กำลังใจเจ้าภาพและลูกๆของนางน้ำฝนกันยาคำในครั้งนี้ ขอดวงวิญญาณไปสู่สุคติเถิด
มานกมา